สุขสบายดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อที่เขามาหับส้มซ่องชะนีป่า เฮาสิมาตำบักยมท่านผู้ชม ผู้ชมเคยกินบ่ตำบักยม ตำส้มบักยม เอามาสางนะ ป้าป้าเมื่อตำอยู่เฮือนฮะผู้ปะ กังเฮือนใหญ่ปะ ปะเมื่อ ขอสิมาเห็ดกินอยู่เพื่อนแม่น้องอนเนย น้องอนเนยบอกให้บักยมเอาเมื่อ ขอสิมาเห็ดท่านผู้ชม มากกะยังก็บ่ได้ใหาย สากก็บ่ได้ใหายแล้วสิตำอยู่เฮือนแล้วบ่
จะกิน
ตำสู่ไปเคี่ยวกิน อันนี้ลูก ตาม
จัง
ตามรถเลยนะ เออ
เอาเอาแล้ว
ท่านผู้ชมน้องพาคินค่ะป้าเพิ่นห่อนเหือแตกเหือแตนอืม บางครั้งมันห่อนได้ไง คือลาย หาว่าห่อน ก็เลยพื้อพาเอาให้ หน้าตาไปตัดสร้างตัดสร้างครับพี่น้อง เป็นห่อนอันนั้นประตูหากระยา เป็นเดียวกับพ่อ
นี่มันเล่นเป็ดนี่
เจ้าเมื่อตำอยู่เฮือนเฮาท่านผู้ชมอืม
นี่มันเล่นเป็ดเลย แม่แม่จะไปตามอีกอันหนึ่ง
แล้วอืม ท่านผู้ชม บริสม แซ่บ
ไปตามมาแม่ใส่ปุ้ง
ท่านผู้ชม หมักย่อมน่ะคือน้องอาเนยเพิ่นห่วงไว้เนาะเพิ่นสิเอาไว้ตำกินกับพ่อกับแม่เพิ่นสามคนเพิ่นบ่ให้เฮา เฮาก็เปลี่ยนใหม่เฮาสิเอาบักอันม่วง ไปตำ นี่เฮาสิตำบักม่วงกินดีกว่าท่านผู้ชมนี่ เอาสองหมากพ่อบ่น้องคำ
เสือเนยหัวอีก
อืมนี่ เป็นไงคะ บ่เห็นโหลดนะ เอาหมากนี่ดีกว่าหมากนี่มันอยู่คนเดียวมัน นี่พอ สามหมาก โอ้อันนี้ก็จนอยากสุกเลยได้นะ ใจมันอยากเป็นสีเหลืองๆเลย ท่านผู้ชม เฮาเอาไปเห็ดเมนู ตำเลยท่านผู้ชม ตำใส่หัวผักอีหยังกะแซ่บ เฮาสิลองโซซีเมอร์สู่น้องข้ามน้องข้ามกับน้องไอคิวนอนรออยู่ ไอคิวคิวเอ้ย คิว ไปไปเลย ไปตำอยู่เฮือนครัวเฮาดีกว่าท่านผู้ชม เพื่อจะได้เมนูหนึ่ง ร้านเพิ่นก็อยากตำคือกัน นี่ท่านผู้ชมเฮาก็สิลอกมาอัน ลอกบักม่วงเลยเอาสิเฮ็ดเมนูตำบักม่วงพี่น้องเลย เพราะว่าอัน ที่อยากกินสมจักหน่อย ก็นานๆเฮ็ดเทื่อหนึ่งท่านผู้ชมเฮายังบ่ได้ตำจักเทื่อม่วง นี่แต่กินเพราะว่าจักหน่อยมันก็เบิด เบิดอัน เบิดยามมันอะไรได้นี่ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นตลอดเนาะ มันสิเบิดยามอะไรท่านผู้ชมก็เลยสิเอาลงมาตำกินลองเบิ่ง โชว์ชีมือนิดๆหน่อยๆตามกินกับน้องคำน้องคำนอนถ่ายตารางแต่ เมื่อนี่ตื่นเช้ามากกับเป็นอากาศแบบว่า เป็นอากาศแบบแดดๆท่านผู้ชมไว้แต่เก่า เพราะว่า บ่ได้แดดกับประมาณสามหรือสี่มื้อประมาณนี้แหละท่านผู้ชมไว้ อัน เพราะว่าฝนตกใส่อัน ใส่ลำมันท่านผู้ชม กะสิบ่ซื่นแหน่จักหน่อยบ่ฝนตกใส่ลำมัน ถ้าลอกกาบแล้วก็สิยำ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 เลยท่านผู้ชม ใส่ข้าวคั่ว <coughs> ใส่ข้าวคั่วใส่น้ำตาลใส่แจ่วลงไปท่านผู้ชม ใส่หัวผักบัวลงไปอีก สามสิแซ่บท่านผู้ชมไป คนอื่นเขาเจ้าสิกินตำตำบักหุ่งท่านผู้ชม เฮาบ่ได้กินตำบักหุ่งเฮาสิกินตำ หมากม่วง ตำสามหมากคือสิพอ โอ้ยตัวนี้มันอยากแมงเนาะเฉพาะมันจังเป็นแข็งๆ มันอยากแมงท่านผู้ชม โอ้ยแมงบดหมากเลย มันอยากแมงบดมา <coughs> ตอนนี้เขาก็จะย่ำมะม่วงนะผู้ชม เอ้ยแม้แต่ย่ำกับน้ำลายลายแหละท่านผู้ชมเว้ย โทรศัพท์สนี่คือเหมิดแท้เนาะ มันอยากมันแบบว่ามันเหาะมันแดดนะท่านผู้ชม แดดแลแซงมันส่องเข้ามาแล้วโทรศัพท์ให้อยากเหมิด โอ้อยู่สามหน่วยท่านผู้ชม สามหน่วยเขาก็เอาหม่วงลงไปเลย มะม่วงกับมะม่วงกับสองหน่วย ที่สามมันเน่าเอาบ่ได้ ใส่ข้าวคั่วลงไปท่านผู้ชม ใส่ปลาแดกปรุงลงไป ที่ขาดไม่ได้สุดๆ <coughs> เฮ้ย นี่กระปุกใส่ ปรุงกับเราเปิดเลย อืม ที่ขาดบ่ได้ก็คือเป็นนัวท่านผู้ชม นี่ น้ำตาล มีแต่ปรุงกับปรุงท่านผู้ชมจะสิเป็นรสชาติอะไร น้ำลายน้ำลายเสียน้ำ อืม อืม แซ่บแซ่บ เขาจะปาดหอมหอมใส่น้ำค่ะผู้ชม อันนี้หอมหอมบัวคืออยู่ในสวนแม่ใหญ่จืดเองเนาะ นี่ หอยคิ้วคือหายแท้ เสียงตู้เขาเจ้าข่างเฮือนเด้อท่านผู้ชมเลย เขาเจ้าสิเปิดแบบเบิดมือเบิดคืน เบิดมือเบิดเว้น เขาเจ้าหมักมวน โอ้บริตำกล้วยทานี่ตำกล้วยทานี่ก็แซ่บนะ ทำ เสียงอะไร
แม่จะเบิ่งดูแม่คนอยู่ไทยจะเขตจ่อยได้แล้ว
มากินน้ำกันเด้อจ้า อืม ทำ ทำเอ้ย
เอ๊ะ
ใหญ่มึงดูสบายดีพี่น้องเห็ดใจไม่ใหญ่ไอคิวกันได้ ไอคิวก็ดึงไผ่ไม่ใหญ่ไปจวดจวดอยู่ อืม อืมอยู่นั่นน่ะแหละเออ สบายดีพี่น้อง กินตามมันน้ำกันพี่น้อง
มากินนำกันเด้อท่านผู้ชม
อืมเปรี้ยวปากพี่น้องเอ้ย
ตำมะม่วง ตำม่วงกะ ม่วงกะเซน
มา อืมแซ่บแซ่บ
กระพึ่งคือกันนะคำว่าสิล่มมากระพึ่ง
สีมือสนี
บ่เอาใจครึ่งอยู่บ่ โอ้
ใส่อันน้ำตาลบะลายเนาะ
แซ่บเนาะ
อืม แต่บ่ไว้ความสม
อืม
แซ่บอยู่
พอกินอยู่
แล้วม่วงกำลังพอกิน
แต่มันน่ะ เมื่อวานเนาะ
อืม
มันพอดีเปรี้ยวว่ะเปรี้ยวนิดนิด
แม่น
ยังยาย
โอ้ยแม่งมีกระดกกระดก
มันใหญ่เอาลาน
อืม
มันจะจืดไม่เอาลาน
มันดึงผายไปนะ
อืม ทำใหญ่ปานนี้เลย
อืม แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย
เผ็ดเนาะ เผ็ดกำลังพอดี
อืมพี่น้อง อืม โหเสียงเพิ่น
ว้า ขอลาคลิปเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม สบายดี